สวัสดีครับ มาเดินทางไปเที่ยวชมวัดกันนะวันนี้นะครับ ได้มีโอกาสติดรถ ไปกับเขานะครับ พาแวะชมวัด วันนี้ก็จะไปกันที่วัดคุ้งตะเภานะฮะจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ จะพาไปชมไปไหว้พระหลวงพ่อใหญ่นะครับ หลวงพ่อใหญ่พระสัมพุทธมุนีนะครับ พุทธมณฑลอุตรดิตถ์นะครับ ที่วัดคุ้งตะเภานะครับ ถึงตรงนี้ติดไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายเข้าวัดกันไปเลยทีเดียวนะครับ นะฮะสี่แยกคุ้งตะเภานะครับ นี่นะฮะก็เลี้ยวซ้ายเข้าวัดกันไป ตรงนี้ก็เป็นศาลพระเจ้าตากพญาพิชัยนะครับ เลาะเส้นทางนี้ไปเลยนะครับ ข้างวัดคุ้งตะเภานี่แหละนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งนิดนึงนะครับ มีแยกด้วยยังไงก็ตรงไปนะครับ ระวังรถทางขวามือด้วยนะฮะไอ้รถซ้ายมือสิเนาะ <laughs> ตรงไปตรงนู้นเลยนะครับ ผ่านด้านข้างวัดไปตรงนี้นะครับ ไปยังสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่นะครับ พระสัมพุทธมุนีนะครับ พุทธมณฑลอุตรดิตถ์นะฮะ ชื่อเขาตั้งไว้อย่างนั้นนะครับ นี่ก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ <coughs> นั่นไงฮะ หลวงพ่อใหญ่พระสัมพุทธมุนี พุทธมณฑลอุตรดิตถ์นะฮะ วัดคุ้งตะเภา จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นำภาพมาให้ชมกันลักษณะนี้นะฮะ อาจจะสั่นสะเทือนนิดนึงภาพนะครับ เพราะว่าถนนไม่ได้ราบเรียบเนาะนะครับ ก็นำมุมมองนี้มาให้ดูกันนะครับ เป็นมุมที่สวยงามนะครับ พระพุทธรูปนี่หันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านหลังนั้นก็เป็นทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็เป็นริมแม่น้ำน่านนะฮะ นี่นะครับ อาจจะสั่นสะเทือนสักนิดนึงนะครับ แต่ก็พอชมความงามของภาพได้เนาะนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ สาธุ